หลวงปู่ศิลา พระผู้มีญาณลึกซึ้งแห่งอีสานใต้ เคยเตือนไว้ว่า บุญนั้นเร็วหรือช้าไม่อยู่ที่กาลเวลา แต่อยู่ที่ใจผู้สร้าง หลวงปู่ยังกล่าวต่ออีกว่า เมื่อใจบริสุทธิ์แม้เพียงชั่วลมหายใจเดียว บุญจะส่งผลยิ่งกว่าการทำทานทั้ง 100 ครั้ง 1,000 ครั้ง ถ้าใจยังเศร้าหมอง คำเตือนนี้คือแสงแห่งสติ ที่เตือนให้เราไม่ลืมว่า หัวใจคือประตูของบุญ ไม่ใช่กระเป๋าเงิน ไม่ใช่ถุงทอง แต่คือจิตที่เปี่ยมด้วยศรัทธา เมตตา และการให้อภัย ดังนั้น ผู้ที่ต้องการให้บุญส่งผลเร็ว ต้องเริ่มจากภายใน ต้องเริ่มจากใจที่สะอาด และยอมให้อภัยทุกสิ่งทุกคน เมื่อเราปล่อยวางได้ บุญก็ไหลมาเหมือนสายน้ำที่ไม่ขวางทาง เมื่อเรามีเมตตา บุญก็แผ่กระจายเหมือนแสงแดดที่ส่องทั่วพื้นดิน และเมื่อเรารู้เท่าทันความโลภและความอยาก บุญก็จะเป็นพลังแห่งการพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพียงพลังแห่งความสมหวัง ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย จงจำไว้ว่า บุญที่ส่งผลเร็วที่สุด คือบุญที่เกิดจากใจที่ใสที่สุด จงทำด้วยความเบา ไม่เร่ง ไม่หวัง เพราะเมื่อใจเราสงบ บุญจะเดินทางถึงเราโดยไม่ต้องเรียกหา